ทุกคน ดีนะที่เราเร่งอัด รู้สึกแล้วว่ามันมีลางอะไรแปลกๆ เราควรจะต้องเร่งอัด เพราะว่าวันนี้เพิ่งได้รับการมาคุยจาก manager บอกว่าเราอ่ะจะได้ทำงานแค่ week นี้ก็คือทำพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งแล้วเราก็ต้องออก ตอนแรกคือเราเข้าใจว่าแบบเขา book เรามาสอง week แต่ว่าที่นี่มันเป็น bus in bus out มันไม่ใช่ fly in fly out เพราะฉะนั้นเราไม่ได้ticket ตั๋วอะไรขนาดนั้น แล้วก็เขา book เรามา mistake กันเนาะมามาชนกับอีกคนนึงเขาเขาให้เราทำ week นึงก็บุญแล้ว <laughs> ไม่ใช่ ก็นั่นแหละก็คือเราตอนแรกเราคิดว่าเรามีเวลาชิลๆจะค่อยๆอัดไปเรื่อยๆ ให้มันแบบครบ แต่ว่าอันนี้คือไม่รู้ว่าจะครบไหมเพราะว่าเราจะเหลือแค่วันนี้นิดนึงแล้วก็พรุ่งนี้เราเราก็ออกเลยอีกวันหนึ่งมาเรามาต่อกันเลยแบบเร็วๆที่ที่ไหนแล้วล่ะอ่าสวิงที่สิบเนาะสวิงที่สิบแต่นี้เรามาต่อแบบสไตล์นี้นะ เพราะว่ารีบมาตอนเบรกสำหรับสวิงที่สิบเราได้ไปอีกแคมป์หนึ่ง อันนี้คืออันที่เราแบบถ่ายตอนตอนที่เริ่มเดินทางเลยตื่นเต้นว่าแบบเฮ้ยมันเป็นแคมป์แบบใหม่เราไม่เคยไปเราเคยไปแต่กับบริษัท F มันคือบริษัทบริหารแคมป์อะเนาะเราไม่เคยไปกับบริษัทเนี้ยไอตัว E เนี่ยเราเราก็รู้สึกตื่นเต้นมันจะเป็นยังไงมันจะเหมือนกันไหมแล้วยังไงก็เลยไปดู ที่ที่เราได้ไปเป็นที่ up north เลยมันจะอยู่แบบอยู่ติดทะเลเลยอยู่ระหว่าง Exmouth กับอ่า Broome อะไรเงี้ยคือมันมันจะอยู่แบบตรงกลาง แต่ว่าไม่ได้ผ่านถ้าขับผ่านถนนมันไม่ผ่านมันต้องขับขึ้นไปอีกนิดนึง แถวแถววีดวีสโตนอะไรแถวแถวนั้นอะก็คือนั่นแหละคือชื่อแคมป์ก็ชื่อคล้ายกันน่ะไอแคมป์แคมป์ W เนี่ยก็คือเราไปลง การเดินทางก็คือนั่งเครื่องไปลงไอตัวเมืองคือสนามบินที่เราไปลงเป็นสนามบินของเมืองใช่ไหมมันก็จะดูเหมือนมีความเป็นสนามบินจริงๆ ไม่ได้เหมือนสนามบินทั่วไปฝุ่นตลบของแคมป์อันนี้คือดูแบบเป็นสนามบินจริงๆหรูหราเวลารับกระเป๋าก็มาทางสายพานด้วยนะ ถ้าปกติก็คือเขาเขาขับรถมาจอดแล้วก็เดินไปหยิบกระเป๋าที่รถแต่ไม่ อันนี้คือได้รู้สึกถึงความหรูตั้งแต่ลงเครื่องเลย ก็แบบหยิบกระเป๋าขึ้นเดินทางคือรถบัสทุกคันไม่ได้มีหลาย คือมีรถบัสหลายคันแต่ทุกคันมาลงแคมป์นี้หมดเหมือนในแถบนั้นก็จะมีมาทำของที่นี่แหละของแคมป์ซึ่งแคมป์เนี้ยเป็นแคมป์ให้เหมืองที่ไม่ใช่เหมือง <laughs> ไม่เหมืองที่ไม่ใช่เหมือง มันเป็นบริษัทน้ำมันนะมันไม่ใช่บริษัทเหมือง แต่มันก็จะเป็นแคมป์ของบริษัทน้ำมันนี้ ซึ่งตอนเขา induction เขาก็บอกว่า ที่นี่ก็จะไม่เหมือนเหมืองทั่วไปที่แบบคนก็จะฝุ่นตลบติดดินสกปรกนิดหน่อยแบบพวกเศษดินอะไรเงี้ยที่นี่ก็จะสะอาด เพราะว่าคนส่วนมากก็จะเป็นระดับแบบมีความรู้เป็นระดับแบบมาบริหารมามาทำงานก็จะเป็นเชิงแนวออฟฟิศเชิงแบบบริหารพวกเอ่อระบบอะไรมากกว่าที่จะลงไปในแคมป์คลุกกับแคมป์แบบขลุกกับดินทรายอะไรขนาดนั้น ก็ที่นี่เขาก็จะเป็นแบบแคมป์ที่ใหญ่มาก มีการ train แบบ proper เลยนะ ไปถึงปุ๊บเขาก็ให้เราเช็คอินก่อนเอากระเป๋าไปเก็บ เสร็จแล้วก็ออกมารอ training คือในรอบนั้นก็มีอยู่สามคนที่เริ่มใหม่พร้อมกัน แล้วก็แบบมานั่งเก้าอี้นั่งนั่งนั่งแล้วเขาก็แบบอธิบายพวก induction site induction ต่างๆ นานาแบบละเอียดมากเป็นชั่วโมงเลยแบบอันนั้น อันนี้อันนั้นเปิดสไลด์พูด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  เสร็จปุ๊บเขาก็บอกว่าเออให้ไปเริ่มทำงานในส่วนตัวของเราเราได้ไปทำงาน คือเขาเอาเรามาช่วยงานบาร์ตอนเย็นเนาะเพราะว่ามีคนที่ควรจะมาแต่ดันไม่มาดันแบบ มีความเขาเรียกอะไร ป่วยหรืออะไรไม่รู้ว่าคือไม่ได้มาเขาก็เลยเอาเรามา cover งานบาร์ส่วนตอนเช้าเขาก็ให้เรา cover งานเอ่อ clean ค่ะ clean ในเขาเรียกอะไรนะ kitchen แต่เป็น kitchen ในแคมป์คือเรา cover คนนั้นเลยอะทั้งสองงานนั่นแหละ งานก็จะเป็นเหมือน clean kitchen ในแคมป์เราก็ต้องขึ้นรถเข้าไปในตัวตัวแคมป์ไม่ใช่ตัวแคมป์สิ kitchen ในเหมืองในในบริษัทน้ำมันในแบบเราเรียกเหมืองแล้วกันเนาะเออนั่นแหละก็ kitchen ในตัวตัว site เขาเรียกใน site ก็ เราจะต้อง catch bus ขึ้นรถบัสไป มันก็จะมี bus รอบต่างๆ ของเราก็คือควรจะขึ้น bus รอบเก้าโมงไปถึงไปถึงปุ๊บ ก็เข้าไปช่วยเขา clean ซึ่งส่วนมากอะงานเราก็จะเป็นเหมือนเอ่อ dishwasher ก็เป็นแบบล้าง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 ไปถึงนะเขาเขาจะมีให้ล้างเยอะมาก เพราะว่าเขาเปิดตั้งแต่เช้า เราไม่เคยเห็นแคมป์ไหนที่มี kitchen ในเหมืองมาก่อน เพิ่งเคยเห็นที่นี่แหละ มันเป็นเหมือนแบบตัวออฟฟิศใหญ่ ๆ เลย แล้วก็เดินเข้าไปลึกๆหน่อยโซนหนึ่งก็จะเป็นโซนของ kitchen เขาก็จะเปิดตั้งแต่เช้าให้กินให้เป็น breakfast แล้วก็กลางวันก็จะเป็นแบบเปิดใส่อาหารให้คนมากินอาหารกลางวันเลยนะ แบบคล้ายๆอาหารดินเนอร์ที่แคมป์เลยอะแต่อันนี้เป็นแบบอาหารกลางวันในเหมืองก็มีอาหาร hot food อะไรเยอะแยะ แล้วก็ส่วนตอนเย็นรู้สึกว่าจะไม่ได้เปิดเดี๋ยวนะ เออไม่ได้ไม่ได้เปิดโซนอาหาร แต่ว่าคนก็จะสามารถเข้ามา area เนี้ยเพื่อแบบกินนู่นนั่นนี่ผลไม้อะไรที่มันอยู่โซนข้างนอกให้หยิบได้ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และตัวโซนอาหารร้อนก็จะเปิดอีกทีตอนกลางคืนตอนแบบประมาณ เที่ยงคืนตีหนึ่งสำหรับ night shift อะก็คือเหมือนเหมือนกลางวันแต่ว่าเป็นตอนกลางคืนอะไรประมาณเนี้ย ก็ มันก็จะ วนๆพอเรามาถึงของที่รอให้เราล้างก็คือของตั้งแต่ตอนเช้าพวกจานคือคนที่เป็น utility คนเขาก็จะแบบส่วนมากเขาจะจัดโซนข้างหน้าต่างๆนานาแล้วก็จัดคลิปด้วยเป็นคลิปเล็กๆมีแค่แบบสองล็อกเล็กๆก็เขาก็จะจัดโซนคลิปด้วยแล้วก็ทำความสะอาดโต๊ะอะไรอย่างนี้แล้วเขาก็จะล้างจานให้สักประมาณล็อตล็อตสองล็อตให้มันแบบมีหมุนพอเรามาถึงมันก็จะมีจานที่ล้างนิดหน่อยแต่ก็วางรอให้เราไปสังคายนาแล้วก็จะมีจานตั้งตั้งตั้งอีกเยอะแล้วก็จะมีพวกของที่เชฟใช้แต่ของที่เชฟใช้จะอยู่อีกโซนหนึ่งนะจะอยู่โซนโซน pot wash ข้างหลัง แต่ก็ ไปถึงปุ๊บเขาก็จะบอกเลยนะว่าอันเนี้ยไอ้พวกเนี้ยอันนี้กับอันเนี้ยให้เอาไปใส่ตรงนี้ก่อนเพราะเขาต้องใช้ส่วนที่เหลือก็เคลียร์เคลียร์จานก่อนแล้วก็ค่อยเคลียร์เอ่อเนี่ยเคลียร์โซนโซน area ล้างจานข้างหน้าก่อนแล้วถ้ามีเวลาเหลือก็ไปเคลียร์ pot wash ข้างหลัง แล้วก็ในไอเดียเราควรทำทั้งหมดให้เสร็จประมาณ สิบเอ็ดโมงเพราะ สิบเอ็ดโมงเขาจะเปิดล็อตใหม่คนเขาจะเข้ามาเพื่อกินอาหารกลางวันมันก็จะมีจานใหม่มาแล้วพอแบบ หลังจากจานใหม่ตืดๆๆๆหมด แล้วก็สามารถเบรกได้นิดนึงตอนช่วงประมาณเที่ยงเที่ยงครึ่งตอนตอนช่วงที่คนมันค่อนข้างน้อยๆลงอะไรเงี้ยพอเราเห็นจังหวะพอเบรกได้แล้วก็เบรกกินข้าวกินข้าวเสร็จปุ๊บก็กลับมาเคลียร์ให้เสร็จแล้วก็ไปเคลียร์ pot wash โดยไอเดียก็คือเราไม่ควรแบบเหลือคือเขาอยาก ให้ให้ล้างให้หมดแต่ถ้าเกิดวันไหนมันมันติดอะไรจริงๆแล้วมันจะต้องมีเหลือเราก็ต้อง tidy ให้ดีๆแบบ แบบวางให้ดีใส่น้ำใส่อะไรไว้ให้คนแบบ ไม่ใช่คนถัดไปหรอกจากที่เราเรียนรู้ก็คือก็เพื่อให้เรามาวันพรุ่งนี้ <laughs> ให้เราใช้ดีๆแล้วแล้วเดี๋ยวมันก็จะถูกทิ้งไว้ให้เรากลับมาเคลียร์วันต่อไปอยู่ดีอะไรประมาณนี้ ก็เป็นประมาณนั้นแล้วงานน่ะ ถือว่า ตั้งแต่ทำเหมืองมาคือมีที่เนี่ย เยอะมากแบบ เร็วต้องมันต้องรวดเร็วเพราะเราไปถึงเก้าโมงเก้าโมงประมาณเกือบเก้าโมงครึ่งแล้วเนาะกว่าเราจะแบบนั่งรถไปถึงเราก็แวะเข้าห้องน้ำนิดนึงก็เก้าโมง เกินเก้าโมงสิบห้าสักยี่สิบยี่สิบห้าประมาณเนี้ยคือแบบ แล้วมันต้องเสร็จให้หมดก่อนสิบเอ็ดโมงมันมันจะได้ยังไง นี่ก็แบบ ต้องเร่งต้องเร็วแต่ว่ามันก็เร็วมากไม่ได้เพราะเราก็ไม่อยากทำจานแตกเราก็ไม่อยากให้อะไรมันมาบาดหรือเดินเดินแล้วลื่นล้มเนาะเราก็เร็วแบบระวังแต่ก็แต่ก็แบบในหัวก็คิดทำอันนี้ก่อนอันนั้นอันโน้นอันนี้ทีนี้คุณป้าที่เขาแบบอยู่ด้วยเป็น utility อีกคนเขาจะบางทีเขาก็จะ มีไอเดียอะไรความคิดของเขาเหมือนเวลาเราสะดวกที่จะเอาจานออกไปทีละครึ่งอะสมมติเอาจานใส่ trolley ได้สักพักนึงแล้วก็คิดว่าเราอยากจะเอาออกไปวางก่อน ค่อยกลับมาเอาอีกล็อตเขาก็บอกว่าเอาให้หมดเลยสิ เอาไปออกไปทีเดียวจะได้ไม่เสียเวลาอะไรเงี้ยเราก็แบบโอเค ถ้าเขาอยากได้ยังไงเราก็จัดให้ตามนั้น อยากได้ทั้งหมดก็ทั้งหมดก็ได้ บางทีเราเราก็คือการทำงานเราก็ทำมาหลายที่เลยเนาะเราก็รู้ว่าบางทีมันก็แล้วแต่เราแหละว่าเราสะดวกแบบไหนทำให้งานมันสำเร็จออกมา แต่เวลาเราทำงานกับคนบางคนที่แบบเขาจะมีไอเดียเขาจะชอบแบบ อันนั้นต้องอย่างนี้ต้องเหมือนที่เขาคิดอะไรเราก็แบบเออก็ไม่เป็นไรแล้วก็ทำตามที่เขาคิดก็ได้ แล้วก็ทำทำไป ทีนี้พอเสร็จกลางวัน เอ่อเนื่องจากเราเร่งตามไอเดียเขาอะนะตอนเช้าเขาแบบบอกให้เราเสร็จสิบเอ็ดโมงปุ๊บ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  พอเขาจะขึ้นรถเขาจะต้องขึ้นรถตอน บ่าย สามมั้งหรือบ่ายสองกว่าไม่รู้ก็คือสักบ่ายสองครึ่งเขาก็จะไปแล้วส่วนเราจะต้องขึ้นรถบ่ายสามครึ่งเราจะต้องเริ่มแบบเขาบอกว่าให้ออกอีกสักสิบนาทีก่อนบ่ายสามครึ่งสักสามโมงยี่สิบก็ให้เดินไปเตรียมขึ้นรถ แต่ว่าพอสักบ่ายสองสี่สิบก็คือทุกคนไปหมดแล้วเชฟก็ไปเพราะว่าเป็นเชฟที่มาเข้าตั้งแต่กลางคืนใช่ไหมคน utility ก็ไปก็เหลือแค่เราคนเดียว เราก็แบบ อ่ะ เหลือแค่เราก็ เอ่อ อะไรนะ ก็สบายแล้วสิ แล้วตอนที่เหลือแค่เราทุกทีอ่ะมันจะเป็นตอนที่เราเคลียร์ทุกอย่างหมดแล้ว เพราะมันจะยุ่งช่วงแรก ยุ่งจนถึงช่วงที่คนเข้ามากินกลางวันแล้วเอาจานวาง เพราะว่าถ้าเราไม่รีบล้าง มันจะมีไม่พอ จานมันจะหมดเกลี้ยงเลย เราต้องล้างแล้วไปวางล้างแล้วไปวาง มันจะยุ่งช่วงนั้น แล้วก็จะเราก็จะยุ่งตัวเองนิดนึงตอนที่พยายามจะเคลียร์ไอ้ pot wash ให้หมด พอมันหมด มันจะหมดค่อนข้างไวนะ พอแบบช่วงหลังๆ พอเราเริ่มแบบเข้าล่วงเข้ารอยเริ่มเป็นระบบในความคิดแล้วแล้วทุกอย่างมันก็จะเสร็จสักประมาณบ่ายสองนิดๆ ซึ่ง บ่ายสองนิดๆเราก็เริ่มเคลียร์พื้นและเราก็เริ่มแบบทำความสะอาดเก็บอะไรนิดหน่อย มันต้องล้างเครื่องด้วยที่นี่เขาจะให้เราล้างเครื่องล้างจานอ่ะขัดขัดล้างๆละเอียด แล้วก็ถ่ายน้ำออกปล่อยอะไรพวกเนี้ย คือเราจะต้องแบบ เคลียร์ให้เสร็จค่อนข้างเร็วเพื่อที่จะมีเวลาพอที่จะ ล้างเครื่อง เพราะมันจะถ่ายน้ำออกใช้เวลาอยู่ประมาณนึง แต่เราก็จะเสร็จเร็วกว่านั้นในในการทำงานเราเองอะนะ คือแบบมันเร่ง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 ปุ๊บแล้วมันก็เสร็จเร็วกว่านั้น เราก็เริ่มแบบ เริ่มกดสตาร์ทล้างเครื่องค่อนข้างไวอยู่ แล้วก็ทำพื้นทำอะไร เพราะฉะนั้นตอนที่คนทุกคนหายหมดอะช่วงบ่ายสองปลายๆอะ เราก็ว่างแล้ว ว่างจริงๆนะ คือแบบมันเสร็จหมดแล้วอะแล้วก็ไปแบบนั่งเล่นก็ไปนั่งพักในห้องน้ำมั่งหรือไม่ก็ออกมา ไปโซนโซน area ส่วนกลางที่แบบเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมันก็จะมีไอติมมีอะไรก็ออกมาแบบตักไอติมนั่งกินดูทีวี รอเวลาจนแบบบ่ายสามสิบห้าค่อยเดินออกไปขึ้นรถ ก็จะเป็นแบบเนี้ยทุกวันในช่วงเช้า ส่วนช่วงเย็นไปเข้างานบาร์ เอ่อ เรานั่ง กลับไปบ่ายสามครึ่ง เดี๋ยวนะ ใช่ไหม ใช่มั้ง <laughs> เออ มันก็จะไปถึงบ่ายสามสี่ห้า แล้วช่วงประมาณสี่โมงสี่สิบห้าเราต้องมาเตรียมเปิดบาร์ เพราะบาร์จะเปิดห้าโมง สี่โมงสี่สิบห้าแล้วก็เดินไปโซน area ตรงกลาง มันเป็นโซนที่มีทุกอย่างเลยนะ พวกแบบ เอ่อ ที่นี่จะมี reception อยู่ area ตรงกลาง แล้วเป็น area ที่ ที่เป็นโซนกินข้าวใหญ่ แล้วก็ออฟฟิศต่างๆอยู่ตรงกลางแบบใหญ่มาก อลังการมากของส่วนกลางที่นี่ ก็ไปเอากุญแจ ไปเอากุญแจบาร์ที่ออฟฟิศของ manager ทุกวันเนาะ ไปเอากุญแจบาร์เสร็จปุ๊บก็ไปไขเปิดพวกแบบตู้ที่ คือที่นี่จะมีบาร์ใหญ่เป็นบาร์อยู่ข้างนอก เป็นบาร์ outside เขาเรียก sunset bar อะไรไม่รู้อยู่ข้างนอก แล้วก็มีบาร์เนี้ยเป็นบาร์ที่อยู่ในโซนกินข้าวอ่ะ ก็เป็นบาร์เล็กๆที่จะมีตู้เล็กๆประมาณสี่ สี่ประตู ประตูคู่อะ ประมาณเนี่ยสี่ล็อก แล้วก็มีของแบบ นิดๆหน่อยๆวางไว้เผื่อใครกินข้าวแล้วอยากกินเบียร์ไปด้วย แล้วก็ดูหนังหรือถ้าใครสะดวกอยากจะกินบาร์ใหญ่ก็ไปบาร์ใหญ่ เพราะฉะนั้นบาร์ของเราก็จะเป็นบาร์เงียบๆหน่อย แล้วก็เปิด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  ก็รอเวลาห้าโมงแล้วก็ยืนอยู่แถวๆนั้น ก็มีคนมาประปราย ยกเว้นช่วงที่แบบมีทีวีน่าดูมีบอลมีอะไรเงี้ย คนอาจจะมาเยอะหน่อย แต่เขาก็จะมาแบบทยอยมา เราก็ยืนชิลๆ ตอนแรกก็เบื่อๆวันแรกๆนะ วันหลังๆเราก็นึกได้ว่า เออ ช่วงเนี้ยเราควรจะ plan อะไรเยอะแยะไปหมดว่าแบบเราจะทำอะไรบ้าง เรา เราจะต้องเตรียมยังไง และการใช้จ่ายพวกเงินเราจะ plan ประมาณไหน และอะไรบ้าง เอกสารอะไรเงี้ย ก็เลยเอาสมุดเล่มเล็กๆมานั่งจดต่างๆนานาเนาะ ก็จดนู่นจดนี่ plan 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 แล้วก็เราก็ฝึกภาษาไปด้วย แต่เนื่องจากเราปกติเราฝึกจากแอปนะ เราฝึกการพูดอะไรให้มันแบบชัดๆ ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังไม่ค่อยชัด ก็ ก็นั่นแหละ มันก็ต้องใช้เวลา เออ เราก็ฝึกไปด้วย เราก็แบบใช้โทรศัพท์ไม่ได้ คราวนี้เราก็เลยฝึกจากไอ้นี่ <laughs> Apple Watch แล้วก็เปิดแบบเปิดทั่วๆไป เปิดอันที่สมมุติว่า อันเนี้ย ask question อะไรเนี้ย แล้วก็เปิดแล้วเราก็ฝึกแบบ พูดพูดพูด แล้วก็ดูว่าการพูดของเราอ่ะ มัน มัน มันจับคำได้ตรงไหม แล้วก็แบบ อ่ะ มันยังไม่ตรง คำไหนยังไม่ตรง เราก็ฝึกอะไรอย่างนี้ ซึ่ง ก็ <laughs> มันก็ถือว่าเอาเวลาว่างให้มันเป็นประโยชน์ ถือว่าเป็นความชิลอย่างหนึ่งนอนทำบาร์ แล้วก็ไม่เบื่อจนเกินไป เช้าก็ไป ไปถึงปุ๊บ ยุ่ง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  พอหลังบ่ายสองอ่ะ สบายแล้ว พักกินไอติมค่อยๆกลับพักผ่อน แล้วก็ไปบาร์ ไปนั่งคิดใช้ไอเดีย มีคนมาซื้อก็ ขายไม่ อะไรประมาณเนี้ย วนๆ ก็ถือว่า ดีนะ คือคือมันจนบางคนเขาบอกว่าจานเช้ายุ่งมากตอนบ่ายน่าเบื่อมากแต่เอาจริงๆของเราคือไม่ว่างานมันจะมารูปแบบไหนเราก็ปรับตัวได้อยู่ คุณป้าบอกว่าถ้าเราทำเช้าที่นี่ได้นะเราสามารถทำแคมป์ในเหมืองแบบ kitchen ไม่ใช่ kitchen ในแคมป์อ่ะได้สบายเลยเพราะว่าไอ้ kitchen ของเหมืองเนี่ยมันยุ่งกว่าเยอะ เราก็แบบโอ้อ๋อเหรอเออเออไม่งั้นก็ <laughs> ก็ก็โอเคก็ดีก็ได้มาเห็นลักษณะ kitchen แล้วก็ได้เห็นลักษณะตัวแบบ โรงงานตัวแบบเออ แท่นขุดแท่นเขาไม่ได้ขุดที่นี่หรอกคิดว่าเขาน่าจะออกเรือไปขุดในทะเลเพราะว่ามันอยู่ติดทะเลแต่ว่าเขาเอาเข้ามาเขาก็น่าจะมากันมาอะไรเพราะว่ามันก็เป็นแบบ แท่นอลังการอยู่ แล้วก็ที่เนี่ยเป็นที่ที่ ส่วนกลางใหญ่มากอันนี้เราน่าจะพูดไปแล้วตอนที่เราพาไปชม เหมืองพาพาไปชมแคมป์อ่ะก็น่าจะพูดแล้วแหละว่าส่วนกลางแบบใหญ่จริงมีห้องดูหนังด้วยนะมี rec room มีอะไรที่ใหญ่มากซึ่งความจริงอ่ะเขาทำไว้ใหญ่กว่านั้นอีกเขาเปิดแค่ไม่กี่โซนเองนะ ปกติคือมันเคยมีคนเยอะมากถึงแบบสองสามพันคนแบบ นับห้องแล้วเยอะมากเลยแต่ว่าตอนนี้ก็คือเหลืออยู่เป็นหลักร้อยหรือเปล่า นั่นแหละแต่ก็ ก็เปิดอยู่ไม่กี่โซนแต่ก็ถือว่ายังใหญ่และอลังการอยู่ ก็ประมาณนี้สำหรับที่ที่ สิบ สิบ <laughs> ที่นี่ที่ที่สิบแหละแต่ว่าน่าเสียดายเนาะเราจะชอบได้ book ทีละ week เดียวแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเขา short คนแค่ week เดียวแล้วอีก week หนึ่งคนที่แบบ อาร์ แอนด์ อาร์ คนที่เขากลับ เพิร์ธแล้วกลับมาใหม่เขาก็มา standby และเป็นคนหลัก standby เพราะฉะนั้นก็ได้อยู่ก็ไปช่วยแต่ละที่ week หนึ่งไปเรียนรู้อะไรแต่ละอย่าง มาเดี๋ยวเราค่อยรีบมาต่อครั้งต่อไปแบบให้เร็วๆหวังว่าเราจะสามารถจบได้ก่อนที่เราจะต้องย้ายออกนะทุกคนเดี๋ยวเรามาต่อเจอกันคลิปหน้า ถ้าใครชอบอะไรประมาณนี้ก็กดไลค์กด subscribe คอมเมนต์ก็จะดีมากเลยนะทุกคนเราชอบอ่านคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เราอยากจะทำคลิปต่อๆไป เอาล่ะทุกคนบ๊ายบายเจอกันเจอกัน